เตรียมพบกับจลินพากินสั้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 น
優しくなって優しくなって優しくなってゆけたら。
Let's go!
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน วันนี้เรามากิน ข้าวหมูแดงกัน ฮ่องกง โอโล เข้ามาชิมกันนะคะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน เอาละค่ะ วันนี้เราก็มากินร้านนี้กันนะคะ อพอลโลดักส์นะคะ ด้านนี้ค่ะ เย็นชาเย็น มาค่ะ มาลองชิมกันนะคะ นี่เลยค่ะ จากหมูแดงนะคะ
คาเฟ่ไปฟอลโล่ได้ป่ะ
อืม สุดยอด อ๋อกินหมดแล้วนะคะ ก็รสชาติมันก็จะหวานไปหน่อย แล้วก็น้ำมันไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ แต่ว่าก็โอเคใช้ได้อร่อยดี ชาเย็นอร่อย <laughs> ชาเย็นฮ่องกงอร่อยนะคะ มาชิมดู
เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารจอร์เจียกันนะคะสุขุมวิทซอยแปดตามไปเลยค่ะ ค่ะถึงแล้วนะคะ ร้านอาโต้ค่ะตามไปเลยค่ะ ค่ะมาแล้วนะคะเกี๊ยวของเราค่ะ นี่จะเป็นเนื้อนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อาจารุริคาสตริก คีคาริคินคาริ ต้องคนก่อนนะคะ คนยังไงอะคนอย่างนี้เหรอ
คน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 
แต่มันเป็นเป็นชีสเหมือนโฮ แล้วก็มาจิ้มเหรอ
แล้วก็เป็นฟองดูเลย
แล้วก็จับจิ้มอ๋อเป็นฟองดู อ๋อ แบบนี้เหรอ แล้วก็มากินกับชีสด้วยเหรอ
มากิน นั่นแหละ
มันแบบเหนียวมากเลยนะ เอา
เอา เอาลองชิมนี่รสชาติเป็นไง
เอาละค่ะลองชิมดูสิ
เป็นไงมั่ง
อืม ที่นี่ไม่เค็มมาก อร่อย
ที่นี่ทำถูกปากคนไทยอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ไม่เค็มมาก คิน คินฮาริ คินนาริ
กินกะหรี่
น่ากินมากเลยค่ะ
วิธีกินกินไงอ่ะ
เราจะเอาจิ๊กโฉ่วใส่ก่อนไหมคะ
เอาจิ๊กโฉใส่ก่อน เป็นเสี่ยวหลงเปาเลย ก็ไปแล้วก็ดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อืมอร่อยมาก
ไม่ต้องใส่จิโจเลยเหรอ
อืม อืมไม่ต้อง
อ๋อซดใหญ่เลย
อืมต้องดู อืมมันมีกลิ่นอืมอร่อยดีหอมดีแล้วก็มีกลิ่นของเนื้อ
โอ้ไม่ต้องใส่จิโฉเลยเหรอก็อร่อยเหรอ
อืมอร่อยเลย
โอ้แปลกใจไม่พาไปกินเลยแต่ที่ไทยน่าจะอร่อยกว่า
อืมใช่ใช่มันจะถูกปากมากกว่า
ที่นู่น
แต่ว่ามันดูดยากเหมือนกันนะ
ดูดยากเหรอ
อืมอร่อยดีรสเค็มๆนิดนึง อืม
ตาฉันแล้วเหรอ
เป็ดกระเทียม มาชิมซิว่ามันอร่อยหรือเปล่า แล้วก็นี่เป็น กุ้งแม่น้ำไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ที่เขาบอกนะคะ นี่ค่ะ
ฝากติดตามความอร่อย กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ